จะมารีวิวเรื่องดัมพ์กระบะพร้อมมอเตอร์เปลี่ยนดัมธรรมดาเป็นดัมปิกอัพครบหมดเลยนะครับสนใจสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเรื่องดัมกระบะหรือดัมปิกอัพที่เรารู้จักกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแยกไปสองแบบก่อนก็คือดัมกระบะเนี่ยบางคนใช้แค่ตัวดัมกระบะแต่ใช้ body กระบะเดิม ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือใช้ดัมกระบะแล้วก็เปลี่ยนกระบะเป็นกระบะเหล็กด้วยถ้าใช้กระบะเดิม เราก็ซื้อเฉพาะส่วนของดัมกระบะพร้อมมอเตอร์ชุดเพลาท้าย หูช้างแค่นี้ส่วนลูกค้าบางท่านอยากจะเปลี่ยนกระบะด้วยเราก็มีจัดให้ครบนะครับก็จะมีดัม มอเตอร์บวกเพลา บวกบูชปกติแล้วก็จะมีส่วนของฝาข้างแผงหน้า บังโคลนชุดล็อกฝาท้ายชุดล็อกกระบะทั้งหมดเลยจะมีพวกนี้ให้ครบหมดเลยส่วนตัวมอเตอร์นี่ครับที่เรา จัดให้ลูกค้าจะเป็นมอเตอร์ขนาดค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับอันนี้คือเคยฝากให้ลูกค้าบางท่านอ่ะช่วยให้ไปลองละถ้าเทียบเป็น น้ำหนักก็ประมาณได้ถึงหกตันถึงเจ็ดตันบางคนก็เคยถึงเจ็ดตันเลยนะครับแต่จริงๆเรารถกระบะห้าตันเนี่ยก็เพียงพอแล้วครับมอเตอร์นี้ทำมาเผื่อแล้วครับ สำหรับ ลูกค้าที่ไม่ทราบว่าต้องใช้อะไรบ้างเราก็จัดให้ได้ครบหมดเลยนะครับ เอาว่าง่ายๆก็คือครบหมด ยกเว้นในส่วนที่เราไม่มีก็คือจะเป็นพวกแผ่นพื้นเหล็กโครงคัสซีเทียมลูกค้าอันนั้นหาซื้อได้ที่บ้านเองนะครับแต่เฉพาะอะไรที่บ้านก็ ค่อนข้างครบแล้วครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือครบแล้วแต่ อะไรที่จำเป็นเราจัดได้ครบหมดเลยนะครับสนใจก็ มาที่ร้านสสอะไรของเราได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็หน้า ไลน์ แอดอะไรให้นะครับขอบคุณครับ